โอเคสวัสดีครับ วันนี้ทำ scenario หนึ่งเคสหนึ่งให้ดูว่าว่าลูกค้า ต้องการซื้อหุ้นปันผลที่มีหุ้นปันผลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มันมีหุ้นปันผลตัวหนึ่งออกมาแต่ผมตามแท็กดูแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับมีลูกค้าวันวันจันทร์ที่สิบสามมีลูกค้าถามว่า ผมจะซื้อหุ้นตัวนี้ดีไหมซื้อหุ้นแจ๊สเขาปันผลที่บาทสี่สิบแปดสตางค์ เขาบอกเขาเขาบอกเขาว้าวมากเลยน่าซื้อมากเลย นะครับเพราะว่าราคาหุ้นณณวันนั้นมันอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่ประมาณห้าบาทนิดๆอ่ะอืม ห้าจุดสาม แถวๆเนี้ย แถวๆนี้แหละครับ เอ่อซื้อดีไหมผมก็เลยไปทำการบ้านให้นะครับผมไปดูก่อน วิธีการดูนะครับเราก็ไปดูก่อนณวันนั้นน่ะ อ่าก็ไปไปเช็คแล้วแหละว่า แจ๊สนั้นปันผลจริงหรือเปล่านะครับอ่าก็ หนึ่งจุดสี่แปด จริงๆขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบก็คือวันวันที่ผมทำคลิปนี้แหละ อ่าที่ทำวันนี้เพื่อให้ดูดูผลว่ามันเป็นยังไง นะครับวันนั้นก็ไม่ให้ลูกค้าซื้อนะครับมันเรื่องของเทคนิคนะครับ อ่าแต่ทีนี้ ทีนี้ ให้ดูว่าเขาปันผล บาทสี่สิบแปดเนี่ยปกติเขาปันผลแบบนี้ไหมปกติไม่ได้ปันผลแบบนี้ปกติปันผลแค่สามสิบสตางค์อะไรประมาณนี้ครับ อ่าเราก็คิดว่าอ๋อถ้ามีปันผลเยอะอย่างเงี้ยมันต้องมีกำไรบางส่วนที่เป็นกำไรพิเศษ นะครับก็เราก็ไปหาดู จากข่าววันนั้นน่ะมันจะมีบอกอยู่ครับเนี่ยเราก็ไปนั่ง ตามอ่านข่าวดูนะครับก็จะเจอเลยว่า มีกำไรมาจากอะไรนะครับก็นี่แหละครับ ก็มาจาก การกำไรจากการเงินลงทุนพวก แจ๊ส ไอ เอฟ นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงอยู่ทำให้ทำให้กำไรมันเยอะ อ่า แล้วเขาต้องจ่ายปันผลหมดเลยไหมก็ต้องเราก็ต้องมาดูอย่างนี้ครับ แต่ละบริษัทเขาจะมีนโยบายอยู่แล้วว่าปันผลเท่าไหร่ซึ่งถูกเขียนไว้อยู่แล้วนะครับอย่างนี้อย่างแจ๊สเนี่ยเขาระบุอยู่แล้วว่า นโยบายปันผลนะครับต้อง ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ของกำไรสุทธิ นะครับหลังหักภาษีกันได้นะครับอ่านะก็เป็นเหตุผลที่เขาจ่ายปันผลก็ก็พอเข้าใจได้ นะครับ โอเคแต่นะครับเราจะได้ เงินปันผลมาบาทสี่สิบแปดสตางค์จริงหรือเปล่าก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า ปกติแล้ว เอ็กซ์ ดี นะราคามันจะลงมาเป็นที่รู้กันว่าราคาเมื่อวันที่ เอ็กซ์ ดี ราคาจะลงมาเท่าๆกับวันที่ เอ็กซ์ ดี ราคาที่ เอ็กซ์ ดี นั่นแหละครับก็คืออย่างเช่นมันควรลงมา มัน เอ็กซ์ ดี บาท สี่สิบแปดสตางค์มันก็ควรลงมาแถวๆนั้นนะครับแต่เมื่อเช้านะครับราคาเมื่อวานลบกับราคาวันราคาวันศุกร์นะครับสี่บาท เก้าสิบสี่ลบด้วยราคาเปิดวันนี้สามบาทสี่สิบนะครับผมไปลบดูแล้วมันได้ หนึ่งจุดห้าสี่ นั่นแสดงว่านั่นแสดงเราต้องเทียบกับราคาเปิดนะครับราคาปิดของวันก่อนเทียบกับราคาเปิด นั่นหมายความว่า ถ้าเราซื้อนะครับก่อนปิดราคาปิดของวันศุกร์ นะครับแล้วมาขายวันนี้เพื่อเอาปันผลนะครับ เราจะ ขาดทุนทางด้าน ของราคาส่วนต่างที่ หนึ่งบาทห้าสิบสี่สตางค์แต่เราจะได้ปันผลมาที่หนึ่งบาทสี่สิบแปดซึ่งมันขาดทุนครับและหนึ่งบาทสี่สิบแปดเราต้องไป ไปจ่ายภาษีด้วยเนาะถ้าเราไม่ได้ทำพวก credit tax นะครับพวก credit tax มันก็ไม่คุ้มนะครับพวก credit credit tax เราค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคตามนั้นลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะอะไรกลับมาที่เทคนิคครับคือถ้าไม่ผ่านเขียวผมก็ไม่ซื้อ นั่นแหละ คือถ้าซื้อเราก็ต้องซื้อตั้งแต่เนี่ยแล้วขึ้นมาขายส้มขายเขียวนะครับตามหลักการของของเทคนิคนะครับของผม โอเค ทีนี้กลับไปดูอีกผมก็ สงสัยเอ๊ะถ้ามันจ่ายปันผลแบบนี้กับแจ๊สเนี่ยซึ่งเป็นหุ้นที่ไม่ธรรมดาเนาะ เรา เราก็ไปดูประวัติมันเคยทำไหม ผมก็ไปเห็นเนี่ยครับ วันที่ห้าเดือนสาม สองศูนย์หนึ่งห้าเขาเคยทำเขาเคยจ่ายปันผลเยอะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ราคาตอนนั้นอยู่ที่แปดบาทหกสิบห้าซึ่งจ่ายปันผลเยอะแบบนี้ก็ก็คงเป็นกำไรพิเศษนะครับซึ่งยังไม่ได้ไปตามดูว่าคืออะไรนะครับทีนี้เราก็มาดูกราฟเทคนิค ให้ดูมัน โอเคนะครับ ราคาช่วงช่วงนั้นจะอยู่ที่เนี่ยครับ แท่งนี้เลยเมื่อ เอ็กซ์ ดี เสร็จแล้วก็ลงมายาว นะครับมันลงมากกว่าบาทห้าสิบสิ ก็คือลงมาเรื่อยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงนั้นเกิดอะไรนะครับก็ลงมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆถึงตรงนี้ โอเคณวันนี้จะลงมาเรื่อยๆมาไหมเราไม่รู้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้เพราะว่าการไปย้อนย้อนดูอดีตอ่ะก็คือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับมันก็แค่อดีตเราก็ไม่รู้อนาคตอะไรแต่แต่สิ่งที่จะบอกวันนี้ก็คือว่า อย่าให้ปันผลเยอะๆมาเป็นตัวล่อในการซื้อหุ้นเราติดหุ้นได้นะครับเราอาจจะติดหุ้นได้เพราะปันผล บางคนเข้ามาดูแต่ปันผลไม่ได้ดูรู้เลยว่า ปันผลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็บริษัทที่ปันผลได้คือบริษัทที่มีกำไรอันนั้นคือสิ่งที่ดีแต่ ไม่ใช่ว่าปันผลแล้วเราจะได้มาฟรีๆไม่ใช่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้ยากนะครับก็ต้องบอกอย่างนั้น โอเคทีนี้มันเป็นเคสเดียวกันเลย กับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับที่ลูกค้าเขาอยากได้ ยู วี เนาะ ยู วี ที่ผ่านมา อันนั้นอันนั้นหนักกว่านี้อีกนะ คือปันผลหนึ่งบาท ยู วี จำได้ตอนนั้นอ่ะราคาปิดก่อนก่อนวันปันผลอ่ะอยู่ที่หกบาทสิบห้าสตางค์ แล้ววันที่เปิดอ่ะมา สี่จุดเก้าสอง มันเกินหนึ่งบาทไปเยอะเลยถ้าหนึ่งบาทก็คือ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ นะครับก็ก็เกินไปเยอะหลังจากนั้น <laughs> หนักอีกลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆอาจจะเพราะโควิดด้วยแหละดังนั้นก็ ก็นี่แหละครับดูไว้ว่าว่าว่า เราควรซื้อเพราะว่าปันผลเยอะหรือเปล่านะครับฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับผม